Saya gelak ah. อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีทุกๆคนค่ะวันนี้ก็อยู่กับยายในช่อง Yookaew family เช่นเคยนะคะและก็อยู่กับหลานน้อยอีกหนึ่งคนค่ะทุกคน วันนี้หลานน้อยกลับมาแล้วทุกคนเมื่อวานไปส่งวันก่อนไปส่งกลับวันก่อนเนาะ ไปส่งกลับ ให้นางกลับบ้านเดี๋ยวที่ลูกเจ้า เรียกลูกเจ้า ปังลูก รถกะฮะ คนยายฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปใหม่ๆต่อไปได้นะคะทุกคนสำหรับใครที่เข้ามาชมหลายๆคลิปแล้วไม่ยอมกด subscribe ใจร้ายมากเลย อย่าใจร้ายกับยายมากดีคะทุกคน ทุกคนมาแก้มแกวันนี้ยายชวนมากินทุกคน อะไรนะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดเบตงทุกคนก๋วยเตี๋ยวหลอดเบตง แสงเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวดำเดี๋ยวขาวแล้วหน้า โอเคใช่ไหมเด้อโอเค เดี๋ยวมาแกนะ Nak telur ni. ก๋วยเตี๋ยวหลอดทุกคน ฉันไม่จะกินไข่ทุกคนฉันไม่จะกินไข่ กลับมาจากยะลาวันก่อนลุกไม่ขึ้นทุกคนโอ้ยเจ็บหมดวันนี้ยังไม่ดีเมื่อคืนนอนร้องโอ้ยเจ็บขาเจ็บแขนเจ็บขาทุกคนทั้งสองข้างเลย คนดีๆไปก็ยังลำบากอะเนาะแล้วเราเจ็บๆไปกลับมาก็แทบจะ ไอ้นี่เลย จะไข้เลยเมื่อคืนนี้ Masing adaนะ makan melek diaนะ Makan memang itu masing tu dia oh.
Hah?
Masing.
Masing.
Telur masing.
Roti.
นึกว่าไข่ต้มหรือเปล่าไม่รู้ไข่เค็มนะทุกคน โอ้ทุกคน เยอะมากเลยทุกคน มันไม่มีผักอะไรจะเข้ากันเลยทุกคนมันจะมีแตงที่มีอยู่ในตู้เย็นยายก็จะมีกะหล่ำปีแล้วก็มีผักบุ้งทุกคน แสงมาแสงหายเนาะ เหมือนกันวันนี้หลานน้อย สีปากแดงแดงเท่ากับสีเสื้อเขาเลยทุกคน <laughs> มาทุกคนมากินกับยายทุกคน อันนี้น้ำจิ้มค่ะทุกคน เป็นคล้ายๆจะเป็นซอสพริกกันแหละยายว่า เดี๋ยวต้องแบ่งไว้ให้หลานน้อยก่อน เพราะเดี๋ยวยายใส่เครื่องปรุงแล้วเขาอยากจะกินที่ไม่ยุ่ง นี่เขาไม่หมดหรอก เดี๋ยวใส่เครื่องปรุงทุกคน นี่หาจะมีดูชินี่หาจะมีดูชินี่ ลองไวๆแล้วหาตัวเองนะ บอย หาจะมีดูสิตัว หาจะมีตะโบนี่ตะโบห้า หาจะมีนะ ตะโบห้านะ อันนี้ห้านะ ดูห้านะ ตะโบห้า เตรียมทวงแล้วตัวเองอยู่ไหนแล้ววะ ชิมกันทุกคน เผ็ดได้ที่ยัง ซอสพริกเนี่ยทุกคนนะ ยังไม่สาฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวเดี๋ยวดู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 เก็บได้ดูเก็บได้ดูโอ้ลาปาโม Pagi makan apa dek tadi? Kat rumah makan apa tadi? Pagi tadi makan apa kat rumah? Ada makan tak? Tak okey. Sai. Ni tak beli.
Ah?
Ni tak beli ke?
Beli itu.
Dia beli tu ah. Okey, dia makan.
Dia beli tak.
Dia beli lebih kat adik ni. Ni tak dia dia. Timun. Tak mau ah? ทางนางจะหิว เอาของนางอยู่ไหนวะ ไส้อะไรไส้มันแก้วเหรอทุกคน มันจะมีหลายไส้อ่ะกุ้ยช่ายมันแก้ว Telur mi habis lagi? Telur mi habis lagi? Ada lagi telur mi? Beda. Masing ni dek nah, bukan telur mas ni, telur lebuh eh, telur masing ah dek. Kan ni kan lagi lapar ai kalau kak ai.
Ai. Ai.
Makan ni.
มันต้องกินกับถั่วงอกทุกคน ยายไม่ไปตลาดได้ซื้อถั่วงอก เยอะมากทุกคน หมดไหมอ่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดทุกคน
Hai.
โอ้ซุปหน่อไม้ เค็มมากเลย กากเข้ามาตั้ง2 ถุงกินให้อร่อยเลย เค็ม เดี๋ยว คลิปหน้าแก้ตัวใหม่ไม่ไหว แก้ก็ไม่หายน้ำตาลในตัวแล้วไม่หาย ผักก็ไปจับเนาะไม่เข้าเลยผัก อันนี้ถั่วงอกกับต้นกุ้ยช่าย มันจะเข้ากัน เดี๋ยวไปซื้อกุ้ยช่ายทอดเบตงให้ดู ทำคลิป แค่ทอดเบตง ก็คือ โอเค Nak kilo.
Hah?
Tu nak kilo. Tak mau dah. Okay, ambil. Okay. Okay, adik. Ha. Sedap tak? Dah buat tangan sangat tak? Buat tangan sedap macam mana? <laughs> โอ้ยสงสาร Dah, ni. Dari ni. Sedap. Adik masuk sikit, adik. Masuk ni. Masuk ni dulu. Kacau sikit.
Tak.
Macam ni. Kacau macam ni. Macam ni. Ha, tak nampak adik. Ha, tu. โอ้โห ไว้ขยับมาเอาขาไก่ยายดิ โอ้ยร้องจะมาแต่เมื่อวันก่อนวันแล้ว แม่บอกว่าที่มาอยู่ที่ปยะลา โอ้กลับมาลุกไม่ขึ้นนี่ลุกไม่ขึ้นไง ผักไม่ค่อยเข้ากันทุกคน ได้ ได้ อร่อย เดี๋ยวใกล้วันต้องโทรไปหาอาจารย์ใบ้หวย งวดก่อนงวดวันที่1พฤศจิกายนไหมให้ตรงเป๊ะอยู่ งวด วันที่1 ธันวานี้ผิดไปแต้มหนึ่งให้81ออก82อาจารย์ใบ้หวย อาจารย์ส่วนตัว อาจารย์ประจำตัว เขาจะหาว่าใจบ้าหวยเรื่องหวยไม่ใช่ แม่ยายอ่ะมันจะไม่มีที่ซื้อไงแล้วก็โทรมาหายาย หรือว่าไม่มีตังค์หรือไม่มีใครซื้อให้ โทรมาหาลูกคนนี้ งวดที่แล้วบอกว่า ซื้อ8ซื้อ1881ให้แม่เลยนะตั้งตัวละ50 บาท ยายก็ซื้อให้ มันประมาณ82แต้มเดียว เมื่อก่อนมัน37จะได้อยู่ แตงค่ะ อร่อยอยู่พวกนี้
M.
อร่อยกับซุปหน่อไม้เยอะแยะเลยต้นไม้เค็มแก้เองก็ไม่หายโอ้ยจะบ้าตาย กับข้าวเหนียว น้องสายบอกไม่ต้องเค็มไม่ต้องใส่เค็มนะ นี่หลานน้อยมาถึงโดดกอดเลยเห็นโดดกอดเลย บอกทำคลิปปุ๊บ เปิดไฟ เอาเก้าอี้ตัวเองมานั่งมาวาง มารอ ทำคลิป ปีใหม่นี้จะมีข่าวดีจากรัฐบาลไหมเนาะ จะมีข่าวดีจากรัฐบาลไหมเนาะ ผักไม่เข้ากันยายไม่ค่อยจะกินอะไรมาตั้งโชว์กันเนี่ย ยายไม่กินข้าวเช้าเลย แต่กินได้วันนี้บ่ายโมง ต้อง เอาไป ดีแต่เมาไปนะ ตอนแรกให้ไม่เอาแตง แหม สองยายหลานพากินทุกคน ก็อยู่บ้านไม่ติดแล้ว นอนบ้านคืนเรือมาใหม่ ใช่ไหม อันนั้นไปส่งกลับเพราะว่าเขาเมารถกันทุกคน ให้เมารถยายก็อยากไปด้วยหรอก โทรถามแม่เขาโทรถามแม่เขา น้องเมารถไหมเมา เมาอยู่บ้านเถอะ ให้เมาพอไปได้แหละ แต่ถ้าไปด้วยจะลำบากตอนยายเข้าอุโมงค์ทุกคน เดี๋ยว9 โมง เกินครึ่งชั่วโมงอ่ะ45 นาที ก็อยู่ยากอยู่มือเพื่อน หมดแล้วทุกคน เหลือแต่ของน้อง อร่อยทุกคนอร่อย แล้วกัน กี่โมง เอาจะมีจ้า ฮับเบนอะสิ ฮับเบนอะ เปล่า ผ้าอีกสองผืนซักไม่แห้งทุกคนแดดไม่ค่อยมีไม่มีไม่ค่อยแดด ไปยะลายายถือน้ำขวดน้ำขวดได้ไปทุกคน ไปกะว่าเดี๋ยวจะกินขนมปังบนรถ ก็กินไม่ได้รถวิ่งแบบจะอ้วก พอไปถึงยะลาปุ๊บคิดว่าจะได้นั่งพักแป๊บมันจะกินยาไอกินขนมปังแล้วกินยาก็ไม่ได้อีก พอถึงหน้าห้องบัตรทุกคน หมอที่ห้องทำ MRI โทรตามเจ้าหน้าที่ อยู่ไหนล่ะคะบอกสวัสดีค่ะบอกอยู่ไหนล่ะครับบอกอยู่หน้าห้องบัตรติดอยู่ห้องบัตรครึ่งชั่วโมงแล้วบอกงี้ทำไมติดนานจังก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะบอกงี้ พอดีแบบคิวแรกเขา เลื่อนเขาไม่มายายเป็นคิวที่สองไง10 โมงใช่ไหม เขาเลยตามคิวสองก่อน มันดีบางทีไปที่ใดเข้า9 โมง9 โมง9 โมงเดี๋ยวได้เข้า9 โมงปุ๊บ10 โมง10 โมงยายออกจากตรงนั้นน่ะ ยายได้เข้า9 โมง9 โมงเช้าเรายายเข้าอุโมงค์ใช่ไหม เรียกว่า10 โมงกว่าๆยายเสร็จทุกอย่างออกจากตรงนั้นมาแล้วก็มา มาจ่ายตังค์มาอะไรเสร็จสับตรงนั้นแหละก็ประมาณ 10 โมงครึ่ง ยายถึงคิววิสิตประมาณ 11 โมง11 โมงแล้วนั่งรอคนไม่มีคนไงยายเป็นคนแรกเขาต้องครบสี่คนใช่ไหมยายเป็นคนแรก ยายไม่มาดียายไปนั่งเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำเสร็จมานั่งกินข้าวกินข้าวเสร็จก็ได้คนมาสองคนมาสามคนรออีกคนนึงก็เลยออกจนเที่ยงรถ ออกเที่ยงเลยมาถึงบ้านก็บ่าย 2 ครึ่ง เดี๋ยวยายจะแก้แค้นไอ้นี่ แค้นล้างตา กับไอ้นี่กับไอ้ อะไรอะ กับ ซุปหน่อไม้ทุกคนแค้นมากเลยยายโอ้โหจะกินให้อร่อยอร่อยหิวข้าวเลยทุกคน หิวข้าวนี่ปะเด็กหิวข้าวจะกินให้อร่อยอร่อยโอ้จกคำแรก ตอนแรกชิมครั้งแรกเก็บจับหน่อไม้อย่างเดียวเค็มไม่เค็มนะทุกคน พอมาเทรวมลงปุ๊บ โอ้โหคำแรกถ้ารู้ว่าเค็มแต่แรกยายก็จะปรุงข้างนอกแต่แรกแหละนี่มันเหมือนข้างนอกเรากินเราชิมมันไม่เค็มไงพอมาเทรวมกันลงมันโอ้โหน้ำลงมาเลยมาโอ้โหเค็มแบบ ไม่ลืมหูลืมตาทุกคน เนี่ยนะกระตุกนะ จุกนะเนี่ยnanti lu dedek nak ketuk mana tu pandai ketuk tak?
Tak ada.
Oh mana? Ketuk mana? Ketuk hitam ah. Tak tak tak. ทุกคน คลิปนี้ยายก็จะไปแล้วนะคะ ยายฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะทุกคน สำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีทุกๆคนค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เด็กโดบ๊ายบาย เด็กโดบ๊ายบาย บ๊ายบายอ่ะเด็กๆเด็กบ๊ายบาย บ๊ายบายส่งจุ๊บอ่ะเดี๋ยวโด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  เด็กโดบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บนี่เด็กเด็กบ๊ายบายส่งจุ๊บติ๊บติ๊บเด็กบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บติ๊บติ๊บ เด็กโดบ๊ายบายส่งจุ๊บติ๊บติ๊บ
Ni
มีบัวมีบัวอีกnanti titik ambil tangan mai tangan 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 mai.